สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง จินตนาการของวาไรตี้โชว์ญี่ปุ่นนั้น สุดบรรเจิด ดิฉันคงไม่ต้องแนะนำอะไรมากนัก โดยเฉพาะรายการแกล้งคน ซึ่งพูดได้เลยว่าติดอันดับโลกอย่างแน่นอน โดยที่จำได้ไม่ลืมเลือนก็มีอยู่สองรายการ คือรายการในตำนานอย่าง หนึ่งร้อย คนยกพวกบุก โดยจะมีคนที่กำลังเดินอยู่บนทางเท้าตามปกติจากนั้นจู่ๆก็มีคน หนึ่งร้อย คนพุ่งตรงเข้ามา ก่อนจะให้ผู้ชมดูปฏิกิริยาความตกใจของคนเหล่านั้น อีกรายการคือ ลิฟต์สไลเดอร์ โดยพื้นในลิฟต์จะเปิดออกอย่างกระทันหัน ทำให้เป้าหมายตกลงไปในสไลเดอร์ที่เตรียมการไว้เป็นอย่างดี ทว่าแม้รายการแกล้งคนเหล่านี้จะตลกมาก แต่ถ้าหากทำไม่ถูกวิธี ก็จะนำมาซึ่งอันตรายดังนั้นโดยทั่วไปในรายการจึงมักจะขึ้นคำเตือนว่าเด็กไม่ควรลอกเลียนแบบ หรือควรอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ขึ้น ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันสิบเอ็ด เดมุระริสะ ซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองคานาซาวะ จังหวัดอิชิคาวะ ประเทศญี่ปุ่น กำลังคิดหาวิธีการอย่างหนัก เพราะเหลืออีกเพียง ห้า วันก็จะถึงวันเกิดของเดมุระฮิโรกิ ผู้เป็นสามี ดังนั้น ริสะจึงอยากจะฉลองให้เขา เธอกับฮิโรกิรู้จักและคบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม อีกทั้งเพิ่งจัดงานวิวาห์ไปเมื่อสี่เดือนก่อน ดังนั้นหลังจากแต่งงานกัน ริสะผู้เป็นภรรยา จึงอยากจะทำเซอร์ไพรส์วันเกิดครั้งแรกที่น่าจดจำให้กับฮิโรกิผู้เป็นสามี ในตอนนี้เองที่จู่ๆเธอก็นึกถึงรายการวาไรตี้ที่เคยดู โดยในนั้นมีเนื้อหาที่ทีมงานได้แกล้งศิลปินดารา ด้วยการหลอกให้ตกลงไปในหลุมที่ขุดเตรียมเอาไว้ล่วงหน้า หลังจากดูจบ เธอก็รู้สึกว่าน่าสนใจ และคิดเอาเองว่าสามีน่าจะต้องชอบ ดังนั้นจึงตัดสินใจที่จะเลียนแบบ เพื่อทำเซอร์ไพรส์ให้กับฮิโรกิ แต่คิดไม่ถึงว่าเซอร์ไพรส์ครั้งนี้จะนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมแม้ในข่าวจะไม่ได้เปิดเผยว่าริสาเลียนแบบรายการอะไร แต่ชาวเน็ตต่างก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรายการ The Arashi Secret ที วี Show เพราะสองวันก่อนเกิดเหตุ รายการเพิ่งออกอากาศ เนื้อหาที่มีคนตกลงไปในหลุม ก่อนจะจุดพลุดอกไม้ไฟทีหลัง แต่การจะขุดหลุมได้จำเป็นต้องใช้แรงเยอะมาก อาศัยผู้หญิงแค่ริสาเพียงคนเดียว ย่อมเป็นไปได้ยาก ดังนั้นเธอจึงรีบโทรขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ สุดท้ายก็มีผู้ชายห้าคนและผู้หญิงอีกหนึ่งคน ซึ่งล้วนเป็นเพื่อนสมัยมัธยมของริสาและสามี ที่รับปากออกมาช่วยขุดหลุมดังกล่าว โดยสถานที่คือหาดโอซากิ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของริสะเป็นระยะทางประมาณ สิบ นาทีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ตอนเที่ยง ซึ่งเป็นวันเกิดของฮิโรกิ ริสาได้ขับรถไปที่ชายหาดโอซากิ เพื่อรวมตัวกับเพื่อนๆอีกหกคน จากนั้นจึงใช้พลั่วและบันไดที่เตรียมมาเอง เริ่มลงมือขุดหลุมตรงชายหาด ทุกคนอาจจะรู้สึกสงสัยว่าทำไมต้องใช้บันไดในการขุดหลุมด้วย อีกเดี๋ยวเราก็จะทราบเหตุผลกันค่ะ ตอนนั้นคือเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นฤดูร้อน อากาศก็อบอ้าวมากริสาและเพื่อนๆต่างก็ช่วยกันขุดหลุมด้วยความเหน็ดเหนื่อย จนเหงื่อท่วมตัว ทว่าเพื่อทำเซอร์ไพรส์ให้กับฮิโรกิ พวกเขาต่างก็ยืนหยัดขุดกันต่อไป ขุดไปขุดมา สุดท้ายก็ผ่านไป ห้า ชั่วโมงเต็ม จนกระทั่งได้หลุมใหญ่ที่มีขนาดกว้าง สองจุดสี่ เมตร และลึก สองจุดห้า เมตร แค่ฟังจากตัวเลข ทุกคนอาจจะจินตนาการไม่ออกว่า หลุมดังกล่าวใหญ่ขนาดไหน โดยชาวเน็ตญี่ปุ่นได้มีการโพสต์ข้อความลงในกระดานสนทนาซึ่งบอกว่า ลักษณะแบบแปลนใกล้เคียงของหลุมที่มีความลึก สองจุดห้า เมตร ก็สูงเท่ากับบ้านหนึ่งชั้น ถ้าหากไม่มีบันไดก็ย่อมไม่มีทางปีนขึ้นมาได้ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมริสาจึงต้องใช้บันได และยังแสดงให้เห็นอีกว่าพวกเขาวางแผนที่จะขุดหลุมลึกขนาดนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้ว พูดตามตรงก็คือ แค่ดิฉันเห็นรูปก็ขาอ่อนไปหมดแล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาตรงชายหาด ต่างก็ตกใจกับหลุมที่ริสาและเพื่อนๆขุดไว้เหมือนกัน โดยก่อนจะกลับก็ได้กำชับว่าอย่าลืมกลบหลุมไว้ให้ดีด้วยนะ ไม่อย่างนั้นคงอันตรายมาก
スコップで掘ってる男の子たちの頭見えなくなるくらいの深さで掘ってたから、その穴ちゃんと帰り埋めて帰んないと危ないよって注意してた、分かりましたなんて言って。
แน่นอนว่าริสากับเพื่อนๆไม่ได้ทำตาม ความจริงแล้วจากกฎหมายชายฝั่งของญี่ปุ่น ได้ระบุเอาไว้ว่าการขุดหลุมตรงชายหาดที่มีความลึกเกินกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ต้องได้รับการอนุญาตจากทางการอย่างเป็นทางการก่อน ผู้ที่ฝ่าฝืนต้องรับโทษจำคุกนานหนึ่งปี และปรับ ห้าแสน เยน หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท แต่แม้ว่าริสาจะยื่นเรื่องไป แต่ก็คาดการณ์ว่าคงไม่ได้รับอนุญาตจากทางการ ถ้าหากทุกคนดูรายการก่อนหน้านี้อย่างตั้งใจ จะพบว่าทีมงานได้ทุ่มเทเพื่อดูแลด้านความปลอดภัยอย่างเต็มที่ เช่น มีการวางฟองน้ำตรงก้นหลุมเยอะมาก เพื่อช่วยชะลอและป้องกัน ไม่ให้คนที่ตกลงไปได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ ผนังของหลุมก็ยังมีการใช้ไม้มาเสริมความแข็งแรง เพื่อป้องกันไม่ให้หลุมถล่มลงมา แต่ริสากลับมองข้ามรายละเอียดเหล่านี้ไป มองเห็นเพียงความตลกขบขันในรายการ นอกจากวางฟูกไว้ที่ก้นหลุมแล้ว ก็ไม่ได้มีมาตรการความปลอดภัยอื่นๆอีกเลย จนในที่สุดก็เกิดเหตุขึ้นจริงๆ หลังจากคลุมผ้าพลาสติกผืนหนึ่งไว้บนปากหลุมที่ขุดเสร็จ และนำทรายมาโรยทับ เพื่อซ่อนผ้าพลาสติกผืนนั้นแล้ว ริสาก็ขับรถกลับไปที่บ้านตามลำพัง แกล้งทำเป็นว่าไม่เคยเกิดอะไรขึ้น หลังจากทำกับข้าวและกินมื้อเย็นกับฮิโรกิเสร็จ ริสาก็เอ่ยกับสามีว่า เราไปเดินเล่นที่ชายหาดกันเถอะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ขับรถออกไป และมาถึงหาดโอซากิ ตอนเวลาประมาณสี่ทุ่มตรง ในตอนนี้เพื่อนๆทั้งหกต่างก็ถือดอกไม้ไฟและซ่อนตัวอยู่ที่มุมหนึ่งของหาด เตรียมพร้อมที่จะแกล้งให้ฮิโรกิตกลงไปในหลุม จากนั้นจึงออกมาร่วมเซอร์ไพรส์ให้กับเขา แต่ริสากลับพลาดไปอีกจุดหนึ่ง นั่นคือชายหาดตอนกลางคืนนั้นไม่มีใครเลย แน่นอนว่าย่อมต้องมืดสนิท แม้กระทั่งตัวริสาเองก็ยังมองไม่ค่อยจะเห็นทาง ต้องอาศัยเพียงแสงไฟฉายเล็กๆจากมือถือ เพื่อคลำหาทางไปเรื่อยๆ ทั้งสองค่อยๆเดินไปด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากมันมืดมากจริงๆ ตัวริสาเองก็ไม่รู้ว่า ตนเองกำลังเหยียบอยู่บนผ้าใบพลาสติกที่ปิดไว้บนปากหลุม และคลุมไว้ด้วยทรายจนมิด และทั้งสี่มุมก็ถูกยึดเอาไว้จนแน่น ทำให้ผ้าใบพลาสติกที่ดูเหมือนจะบอบบาง สามารถรองรับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งในรายการวาไรตี้ทั่วไปจะใช้แผ่นโฟม ที่ค่อนข้างขาดง่ายมาปิดปากหลุมเอาไว้ ทันใดนั้นทั้งสองก็เริ่มชะลอฝีเท้า และเริ่มหันหลังกลับ ริสาเองก็เหมือนจะสังเกตเห็นอะไรเข้า ตามที่อธิบายไปแล้วก่อนหน้า ผ้าใบพลาสติกสามารถรองรับน้ำหนักได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเหนือความคาดหมายของริสา เธอจึงต้องเดินวนไปวนมาอยู่รอบๆ เพราะไม่รู้ว่าหลุมที่ขุดไว้อยู่ตรงไหนกันแน่ เมื่อทั้งสองเดินมาถึงตรงกลางพอดี ทันใดนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น ผ้าใบพลาสติกขาดออกอย่างกระทันหัน ทั้งสองจึงตกลงไปในทันที ความจริงถ้ายังอยู่ในท่ายืน เมื่อตกลงไปก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่รู้ว่าพวกเขาสะดุดล้ม หรืออยู่ในท่าไหน เพราะทั้งสองคว่ำหน้าตกลงไปในหลุมดังกล่าว ประกอบกับด้านในหลุมไม่ได้มีการใช้ไม้ช่วยเสริมความแข็งแรง วินาทีที่พวกเขาตกลงไป ทรายที่อยู่ด้านข้างจึงถล่มตามลงมา เมื่อเพื่อนๆของริสาได้ยินเสียงกรี๊ด ก็คิดเอาเองว่าแผนเซอร์ไพรส์ประสบผลสำเร็จ จึงรีบนำดอกไม้ไฟมาที่ปากหลุม เตรียมจะร่วมฉลองด้วยกัน แต่เมื่อเห็นเพียงขาของริสาและฮิโรกิ แม้เพื่อนๆจะรู้ได้ทันทีว่าเหตุการณ์ไม่ปกติแล้ว และรีบเข้าช่วยเหลือพวกเขาทั้งคู่ ด้วยการพยายามขุดทรายออก และตรงเข้าไปดึงเท้าของทั้งสองคน แต่เพราะเพื่อนๆขยับเขยื้อนอยู่ตลอดเวลา ทำให้ทรายยิ่งถล่มลงมามากขึ้น ประกอบกับตอนนั้นมันมืดมากจนบดบังทัศนวิสัย พวกเขาจึงไม่มีทางที่จะสามารถดึงริสะและฮิโรกิออกมาได้เลย กว่าเพื่อนๆจะรู้ตัวว่าอาศัยเพียงกำลังของตนเองคงไม่ไหว เวลาก็ล่วงเลยไปแล้วถึง สี่สิบห้า นาที กว่าพวกเขาจะโทรแจ้งความเพื่อขอความช่วยเหลือ แม้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะรีบเดินทางมายังที่เกิดเหตุทันที แต่เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่มืดมาก เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้เวลานานกว่าจะสามารถดึงตัวริสากับฮิโรกิขึ้นมาได้ แม้จะรีบนำตัวทั้งสองไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล แต่ตั้งแต่ตกลงไปจนกลับขึ้นมา ก็กินเวลาเกือบสองชั่วโมงเต็ม สุดท้ายแล้ว ริสากับฮิโรกิก็จากโลกใบนี้ไป เนื่องจากเหตุการณ์นี้เป็นสิ่งที่พบเห็นได้ยาก สื่อในพื้นที่จึงเริ่มรายงานข่าวดังกล่าวทันที ชาวเน็ตต่างก็รู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดนั้นน่าเหลือเชื่อ ต้องขุดหลุมลึก สองจุดห้า เมตร เพื่อเซอร์ไพรส์ แค่ระดับเอวก็พอแล้วมั้ง มันเป็นการขุดหลุมฝังตัวเองจริงๆ และยังมีชาวเน็ตค้นพบว่า รายการ The Arashi Secret ที วี Show ที่ริสาเลียนแบบ ไม่ได้มีการเขียนคำเตือนเอาไว้ว่า เด็กและเยาวชนห้ามลอกเลียนแบบ เขียนไว้ก็เปล่าประโยชน์ พวกเขาล้วนไม่ใช่เด็กกันแล้ว สุดท้ายเพื่อนผู้ชายห้าคนและหญิงหนึ่งคนที่มาช่วยกันขุดหลุม ก็ถูกจับกุมเพื่อมารับผิดชอบเรื่องนี้ แต่เมื่อพิจารณาจากวัตถุประสงค์ของพวกเขา ที่แค่ต้องการฉลองวันเกิดให้กับฮิโรกิ อัยการจึงได้ยื่นฟ้องในข้อหาที่โทษค่อนข้างเบา อย่างการกระทำด้วยความประมาทเลินเล่อ ผู้พิพากษาที่รับผิดชอบคดีนี้ ก็เห็นว่าทุกคนล้วนรู้เท่าไม่ถึงการ จนเป็นเหตุให้ริสาและฮิโรกิเสียชีวิต จึงตัดสินว่าพวกเขาไม่ได้มีเจตนา สุดท้ายก็ระงับการดำเนินคดีกับเพื่อนๆทั้งหกคน พูดง่ายๆก็คือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนจะปล่อยตัวทั้งหมดไป ส่วนการละเมิดกฎหมายชายฝั่ง ก็ไม่ถูกตั้งข้อหาด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ตัวริสาเองก็เป็นหนึ่งในจำเลย แต่เพราะเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว ดังนั้นย่อมไม่สามารถดำเนินคดีด้วยได้ แม้ความรับผิดชอบทางอาญาจะบรรลุตามวาระแล้ว แต่พ่อแม่ของฮิโรกิก็ยังไม่สามารถทำใจยอมรับในการจากไปของบุตรชายได้ ดังนั้น หนึ่งปีสองเดือนหลังจากเกิดเหตุ หรือในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสอง พวกเขาจึงได้ยื่นฟ้องทางแพ่ง ต่อพ่อแม่ของริสาและเพื่อนๆทั้งหกคน ด้วยเหตุผลคือการจงใจปล่อยให้คนตกลงไปในหลุม ที่ทั้งใหญ่และลึกขนาดนี้ ต้องรู้อยู่แล้วว่ามีผลที่ร้ายแรงตามมาอย่างแน่นอน จึงขอให้พ่อแม่ของริสะและเพื่อนทั้งหกคน ชดเชยเป็นเงินรวม เก้าสิบเอ็ด ล้านเยน หรือประมาณ ยี่สิบสี่ล้านหกแสนบาท อย่างไรก็ตาม พ่อแม่และเพื่อนของริสาได้แย้งว่า ก้นหลุมพวกเขาได้ปูบ่อรองเอาไว้ ไม่เคยคิดเลยว่าผลลัพธ์มันจะออกมาแบบนี้ และไม่แน่ว่าตัวฮิโรกิเองก็อาจจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกเขาขุดหลุมเอาไว้ และจงใจให้ความร่วมมือเพื่อตกลงไป จึงปฏิเสธที่จะจ่ายเงินชดเชย สุดท้ายแล้ว ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ หรือ สาม ปี สอง เดือนหลังจากเกิดเหตุ ผู้พิพากษาก็ตัดสินให้พ่อแม่ของริสะและเพื่อนทั้ง หก คน ร่วมกันชดเชยให้พ่อแม่ของฮิโรกิ เป็นเงินรวม สี่สิบเอ็ดล้านสามแสนเยน หรือประมาณ สิบเอ็ดล้านสองแสนบาท ส่วนสาเหตุที่ยอดเงินลดลงครึ่งหนึ่ง ก็เพราะทางศาลเองก็เห็นด้วยที่ฮิโรกิเอง น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามีหลุมพรางอยู่ แต่จงใจให้ความร่วมมือเพื่อจะตกลงไปในหลุมดังกล่าว ชาวเน็ตญี่ปุ่นทั่วไปต่างเห็นพ้องต้องกันว่าศาลลงโทษเพื่อนๆทั้งหกคนเบาเกินไป และยังนำคำพูดของนักปราชญ์ของโซคราติสที่บอกว่า ความไม่รู้เป็นบาป มาจำกัดความให้กับเหตุการณ์นี้ แต่แม้ฮิโรกิจะรู้ว่าตนเองกำลังจะตกลงไปในหลุมพราง แต่เขาย่อมไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะเป็นหลุมที่ลึกมากกว่า สอง เมตร และคิดไม่ถึงว่าภรรยาของตนเองจะตกลงไปด้วย รวมทั้งคิดไม่ถึงว่าจะต้องจากโลกใบนี้ไปด้วยเหตุดังกล่าว ชีวิตของคนเราเปราะบางกว่าที่จินตนาการเอาไว้เยอะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ เอาละค่ะ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ